ที่เข้ามาเติมชีวิตที่ดีให้กัน
พี่เอกคะ พี่เอกคะ พี่เอก นี่ มีอะไรก็ออกไปทำก่อนไป ฉันมีธุระจะคุยกับพี่ชายฉัน ไปสิ
มีอะไรยายตรี
หรือได้เทปจากร้านทองมาแล้วค่ะ
ฮะ ได้มาแล้ว ดีมาก
ค่ะ
คุณเอกดูเทปนั่น ต้องเห็นเราแน่ๆเลย เฮ้ยทำยังไงดีอะ เป็นไงเป็นกัน
ไป
จะดูเทปอะไรกันเหรอคะ ขอพาดูด้วยคนนะคะ
นี่ ไม่ใช่เรื่องของเธออย่า
ไม่ต้องมาเถียงกันนะ ถ้าอยากดูก็ตามฉันมา
ยุ่งจริงเลย
กว่าผมจะได้เทปนี้มานะครับ ก็แย่เกือบแย่เลยครับ เพราะเจ๊เจ้าของร้านไม่ยอมให้ง่ายๆ เลยต้องยอมจ่ายไป5,000นะครับ
อะไรนะคุณชาญชัย จ่ายไปทำไมตั้ง5,000มันไม่น่าเลือดไปหน่อยแล้วเนี่ย
นี่ถ้าหากว่าได้เห็นหน้าผู้หญิงคนที่ซื้อแหวนมันก็คุ้มนะ
ดูเลยไหมครับ
อ่ะเปิดดิ
เจ๊เจ้าของร้านบอกว่าคนที่มาซื้อแหวนเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงจะมาซื้อตอนประมาณ10 โมงกว่า บอกให้เราดูเอาเอง
10 โมงกว่าคลาดกับเราแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคุณชาญชัย
ครับ
นี่มัน9:23เอางั้น forward ไปดิ นี่10 โมงแล้วนี่ใกล้10 โมงผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่น่าใช่นะคะพี่เอกนั่นเขาดูสร้อยค่ะ ไม่ใช่แล้วคุณชาญชัย forward ไปสิ นี่ผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่คนนี้หรอกค่ะพี่เอก ที่เอาสร้อยมาขายนี่ ไม่ใช่แล้วคุณชาญชัย forward ไปสิ
เดี๋ยวพาไปหาอะไรให้คุณเอกดื่มดีกว่านะคะ
forward ไปเรื่อยๆก่อนนะ
โอ้ยนี่คุณชาญชัย ผู้หญิงคนนี้
ใช่ที่ซื้อแหวนหรือเปล่า
นั่นไงคะตู้แหวนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ เฮ้ย เขาดูแหวนจริงๆด้วยอะ อะไรอะนี่เธอทำอะไรของเธอภาวินี
พาขอโทษนะคะพาไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ว่าไงชาญชัย
เครื่องมันช็อตนะครับ
แล้วเทปแล้ว
ออกไม่ได้ครับเพราะเครื่องมันช็อตทั้งเครื่องเลยครับ
โอ๊ยเธอนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลยแล้วนี่ดูต่อไม่ได้ทำยังไงเนี่ย
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจไงใครจะอยากให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นล่ะ
พอละ ไปตามช่างมาซ่อมนะถ้าว่าซ่อมไม่ได้ก็เอาเทปออกมาไปดูเครื่องอื่นก็ได้ แล้วให้แม่บ้านมาทำความสะอาด
ครับ
เธอนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลยตัวซวย คุณผู้หญิงทำอะไรคะ
นี่ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันนะ จะทำอะไรก็ไปทำสิ
คือ
ไป
ค่ะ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 
มาน้องเร็วๆ ได้เทปแล้วเหรอครับ เอามาให้ผมเถอะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิด เอามาให้ผมเถอะครับคุณท่านกับคุณตีคณารออยู่ห้องนู้นนะครับ
แต่ฉันว่ามันเสียแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปเปิดเช็คดูก่อนแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมจัดการให้ครับ นะครับ ให้ผมเถอะนะครับ ขอบคุณครับ